ไม่ต่างจากอีกหนึ่งนโยบายที่ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในความสนใจของสังคมก็คือเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท โดยจะต้องใช้งบประมาณในส่วนนี้ประมาณอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น กว่าล้านบาทครับ ซึ่งประชาชนหลายคนกำลังสนใจอยู่ครับว่าการดำเนินการในเรื่องนี้จะเห็นผลเมื่อไหร่ การจะเริ่มต้นโครงการจะเริ่มได้ตั้งแต่วันไหนนะครับ เราจะไปพูดคุยเพิ่มเติมพร้อมกับเรื่องของแนวคิดแนวนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางพรรคเพื่อไทย และก็พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้ด้วย เราจะไปพูดคุยกับทางด้านนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช ซึ่งเป็นประธานกรรมการนโยบายพรรคเพื่อไทยจะคุยกับเราในวันนี้นะครับ สวัสดีครับคุณหมอพรหมินทร์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ พูดถึงเรื่องของนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตก่อนฮะ ตอนนี้คนไทยสนใจกันมากเลยครับ สรุปแล้วโครงการนี้เริ่มได้จริงๆเมื่อไหร่ฮะ
ครับ เอ่อวันนี้นี่เรายังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลยนะครับ
ครับ
คือมีต้องมีกระบวนการนะครับ จริงๆอีกประมาณเร็วๆอีกประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ
ฮะ
เพื่อที่จะให้มีโอกาสในการบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
ทีนี้สิ่งที่สำคัญนะครับ ปีนี้มันเนิ่นนานล่าช้ามาเยอะนะครับ ตอนที่เราเตรียมโครงการนี้เราประมาณการว่ามันคงต้องใช้เวลาประมาณหกเดือนนะครับ
ค่ะ
ที่จะเตรียมเตรียมการเรื่องนี้ เพราะมันมีปัญหาเรื่องเทคนิคเรื่องการจัดการเรื่องอะไรต่างๆที่จะเริ่มได้นะครับทีนี้ส่วนปัญหาที่พูดถึงเรื่องงบประมาณ
ครับ ฮะ
แน่นอนที่สุด ตอนที่เราทำทำการตรวจสอบอันนี้นะครับ เราก็ประมาณการไว้ว่าเราสามารถจัดหางบประมาณต่างๆได้ทันนะครับ คือเบื้องต้น ก็ทางฝั่งของฝ่ายประจำเขามีการประมาณการว่างบประมาณจะเกิดเพิ่มได้อีกประมาณ สองแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับ จากในปีนี้
ครับ
นะครับ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจต่างๆที่ดีขึ้น
ฮะ
สองก็คือในกระบวนการนี้เองนะครับ มันก็จะมีเรื่องของภาษีที่เก็บได้ เพราะว่าเราใช้พอเราจากหลังจากที่เราให้ประชาชนเนี่ยนะครับ ได้ใช้จ่ายนะครับ จะสามารถเก็บในเรื่องภาษีกลับคืนมาได้ประมาณแสนกว่าล้านบาท
ค่ะ
ครับ
นะครับ เราใส่ไปห้าแสนนะครับ สมมติว่าเราวนเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแวตหรือว่าเรื่องของภาษีนิติบุคคลนะครับ
ค่ะ
ก็จะเกิดขึ้นประมาณการว่าได้มาอีกแสนกว่าล้าน แล้วเราเชื่อว่าอยู่ที่การบริหารจัดการไปปรับในเรื่องของงบประมาณต่างๆหมวดต่างๆที่ที่เราสามารถจัดมาอีกสักประมาณแสนกว่าล้าน
ฮะ
เราก็เชื่อว่าสามารถดำเนินการได้
ครับครับ
นะครับ คิดว่าเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดเพราะขณะนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เจอ ไม่คือเราเตรียมการเบื้องต้นนะครับเราเบื้องต้นได้ถามฝ่ายประจำไปนะครับ ก็สนับสนุนอยู่แต่ปัญหาเรื่องการจัดรายละเอียดต่างๆนี่ต้องขอขออนุญาตว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกที แต่ที่แน่ๆคือนี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำแล้วทำแล้วเนี่ยใช้เวลานะครับ
ครับ อืม
เราเชื่อว่าทำให้ได้เร็วที่สุด ชื่อประมาณการคือประมาณสักหกเดือนนะครับ
ค่ะ
จากนี้ไป สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเมื่อมีการเราเชื่อว่าก่อนสงกรานต์ประมาณการก่อนสงกรานต์เพราะว่าพอดีเลยหน้าหน้าที่เป็นสงกรานต์นะครับประชาชนก็ได้มีโอกาสกลับบ้านถึงแม้ว่าเราเพราะว่าเราใช้ยึดตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนนั่นหมายถึงว่าตัวภูมิลำเนาซึ่งต้องกลับไปเยี่ยมบ้านอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็ได้ไปถือโอกาสในการไปจับจ่ายใช้สอยตรงนี้แล้วกระตุ้นในบ้านเกิดของตัวเองกระจายไปทั่วครับ
อา ครับ ก็คิดว่าเป็น
ครับครับ
เป็นปีหน้านะฮะ ปีหน้าน่าน่าจะน่าจะดำเนินการโครงการนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ ก็ ก็จะเป็นช่วงก่อนสงกรานต์ด้วย อย่างที่คุณหมอพรหมินทร์บอก แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวันชัดเจน
ครับคือเราแต่มันต้องใช้เวลาครับผมแต่ตอนนี้ผมเห็นว่ามันมีปัญหาเรื่องที่ที่มีแอปอะไรต่างๆที่มามาหลอกแล้วนะครับ
ฮะฮะ ครับใช่ฮะ
เต็มไปหมดนะครับผมคิดว่าขออนุญาตใช้ใช้โอกาสนี้นะครับเตือนพี่น้องประชาชนว่าขณะนี้เรายังไม่ได้มีการเริ่มดำเนินการถ้ามีอะไรที่โฆษณามาบอกได้เลยว่าเราให้ไปโหลดแอปโหลดอะไรต่างๆอันนั้นเป็นเรื่องไม่จริง
ฮะ อืม ครับครับ
นะครับ
ครับ เอ่อ ทีนี้ เอ่อ จะมีการปรับหลักเกณฑ์ไหมฮะ ในเรื่องของการใช้จ่าย เพราะก่อนหน้านี้มีการถกเถียงกันอยู่หนึ่งเรื่องนะฮะ ก็คือเรื่องของระยะทางในการใช้จ่าย
โอเค
สี่ กิโลเมตรตรงนี้ฮะ
ครับอันนั้นหลักการสำคัญเป็นการอธิบายให้ทราบว่าความมุ่งหมายจริงๆไม่ต้องการคือต้องการกระจายความเจริญไปทั่วประเทศ
ครับ ครับ
อันนี้การอธิบายว่าสี่กิโลเนี่ยหมายความว่าคุณใช้จ่ายในบริเวณที่ใกล้ๆร้านค้าก็ต้องไปใช้ร้านใกล้ๆเพื่อให้เม็ดเงินเนี่ยนะครับมันผ่านไปที่ร้านร้านที่ตามตามชุมชนของแต่ละชุมชน
อืม ใช่ฮะ ครับ ครับ
ถ้าคนนะครับส่วนในเรื่องรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะไปอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับหรือว่าบ้านที่อยู่บนภูเขานะครับในสามกิโลไม่มีร้านเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปปรับรายละเอียดได้นะครับ
อาใช่ครับ ครับครับ
อืม
เฉพาะบางเขตเรื่องใหญ่ๆเนี่ยสี่กิโลเป็นตุ๊กตา
อะฮะ
นะครับว่าให้กระจายนะครับพอลงรายละเอียดเราจะต้องดูว่าเอาละแถวๆนี้นะแถวๆนี้ลงไปทำนองนี้นะครับ
อืมค่ะ
ครับซึ่งเดี๋ยวเป็นเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปหารือกันต่อไปแต่ที่น่าสนใจที่น่าสนใจความตื่นตัวเหล่านี้เนื่องจากเรามีสสในพื้นที่นะครับ
ครับ อืม
เอ่อผมเคยได้รับคำหารือจากสสของเรานะครับที่อยู่ในในพื้นที่ห่างไกลว่าผู้ใหญ่บ้านเองมากลับมาถามเราว่าสมมุติว่าในบ้านเขานี่นะครับคนละหนึ่งหมื่นบาทสมมติเขามีคนหนึ่งหนึ่งร้อยคนก็ประมาณหนึ่งล้านบาท
อา
ในหนึ่งล้านบาทเนี่ยเขาต้องการให้มันมีการหมุนเวียนและช่วยเศรษฐกิจข้างใน
ครับ
ร้านค้าไม่มีทำยังไงเขาถามว่าผู้ใหญ่บ้านถามเองนะ
อืม ครับ
ขอนี่ขอตั้งเป็นร้านค้าประจำหมู่บ้านแล้วก็รวบรวมของที่มีความต้องการต่างๆนะครับแล้วไปจัดหาเงินก็จะหมุนเข้ามาใช่ไหมครับสมมุติว่าเหมือนกับว่าเป็นร้านนี้นะครับเขาอาจจะมีต้นทุนแล้วบวกค่าขนส่งอะไรต่างๆนี่เข้ามาแล้วเนี่ยร้านร้านของเขาก็จะบวกกำไรได้เพิ่มขึ้น
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นไปได้เพื่อให้เงินมันยิ่งหมุนกันหลายรอบแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชุมชนจริงๆก็เป็นความดำริริเริ่มของทางผู้ใหญ่บ้าน
อา
นะครับแล้วก็ในในชุมชน
ครับ
ความสำคัญคืออย่างนี้ครับรอบแรกเราต้องการให้มีการจับจ่ายใช้สอยในหกเดือน
อืม
นะครับแต่เงินเม็ดนี้เนี่ยพอใส่เข้าไป นะครับ รอบแรกเนี่ยนะครับ แล้วคนที่รับซื้อนะครับ คนที่คนที่มันมีผู้ซื้อกับผู้ขายผู้ซื้อคือประชาชนทุกคนใช้ในหกเดือน แต่ผู้ขายเนี่ยจะซื้อของมาเติมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ไปซื้อผู้ขายเนี่ยจะต้องไปซื้อสินค้ามาจากใครก็แล้วแต่ หรือตัวเองก็เป็นคนที่จดทะเบียนการค้า
ครับ
คำว่าจดทะเบียนการค้าหมายความว่าเขามีบัญชีที่สามารถตรวจสอบได้ว่ามีการเสียภาษีจริง
ครับ
นะครับ ถามว่าตรวจสอบได้ไงเอาถ้าคุณเข้ามาเงินเงินคุณเนี่ยเข้ามาหนึ่งล้านบาทเข้ามาเนี่ยเราก็เห็นละ แล้วเสร็จแล้วกำไรขาดทุนเป็นยังไงก็สามารถที่จะมาชี้แจงกันได้ประมาณนี้นะครับ สรุปว่า คือมันก็เดี๋ยวมีมีความดำริริเริ่มของทางภาคประชาชนเองที่จะหาทางนะครับ แล้วเราก็จะเอื้อประโยชน์ในการที่ทำให้ประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์เต็มที่ครับ
ค่ะ ซึ่งเบื้องต้นมีการคาดการณ์ไหมคะว่าการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศได้มากน้อยขนาดไหนอะคะคุณหมอคะ
คืออย่าลืมว่าอันนี้เนี่ยเขาอยู่ๆเนี่ยมันมีเม็ดเงินเข้าไปในระบบนะครับ ปกติเนี่ยเอาวันนี้เอาเข้าใจอย่างนี้ครับ วันนี้เนี่ยงบประมาณแผ่นดินที่มีอยู่นะครับ มันเอาใหม่ รายได้ของประชาชนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวหลายๆตัวนะครับ
ค่ะ
มีเรื่องค่าใช้จ่ายของภาครัฐ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายของของภาคการลงทุนของภาคเอกชน ค่าใช้จ่ายของประชาชน การส่งออก แล้วก็การนำเข้าต่างๆหักกบลบหนี้กันไป อยู่ๆเราก็เอาเงินที่ที่ของรัฐเนี่ยแหละครับ ที่จะใช้นะครับ แล้วก็ให้ประชาชนใช้ตรงๆ มันเท่ากับกระจายไปตรงๆนะครับ
ค่ะ
เราเชื่อว่าสมมุติว่าที่ตะกี้ตัวเลขที่หมุนมาเนี่ยนะครับ เราเก็บกลับมาได้แสนกว่า คือมีโอกาสที่จะหมุนกลับมาสักประมาณ สองถึงสาม รอบ นะครับ
อืม
เราก็จะสามารถเก็บภาษีสีกลับมาได้ประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งเราเดี๋ยวเรากำลังจะคิดต่อว่าทำยังไงให้เม็ดเงินเนี่ยมันเข้าไปในระบบแล้วอยู่ได้แล้วสามารถสร้างประโยชน์ได้มากกว่านั้นอีกนะครับ ซึ่งช็อตแรกก่อนที่เข้าใจในด้านของอธิบายง่ายๆจากประชาชนก็คือทำให้ประชาชนได้มีโอกาส ลดภาระและมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินจำนวนนี้ ไปทำด้านอื่น เราทำหลายเรื่องพร้อมๆกันครับ ขออนุญาตว่าผมถือโอกาสว่าขออนุญาตชี้แจงเราไม่ได้ทำเรื่อง Digital Wallet เรื่องเดียว